ยอดวันถอนหายใจยาว มองออกไปที่นอกหน้าต่างของบ้านหลังใหญ่ แม้ว่าเธอนั้นจะอายุย่างเข้าห้าสิบแล้ว ชีวิตของเธอดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรขัดข้องหมองใจเลยสักนิด ทศ สามีของเธอ เขาดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นใจดี และดูแลเธออย่างดีเสมอมา ถึงทศจะเกษียณอายุไปได้ไม่นานแล้ว แต่ทศก็ทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ทุกอย่างดูเหมือนจะเพียบพร้อม ข้าวของเครื่องใช้ทันสมัย แต่ถึงกระนั้น ยอดวันก็ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไป เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอนั้นขาดสีสัน ไม่ได้มีชีวิตชีวา มองไปทางไหน มันก็ช่างจืดชืดเสียเหลือเกิน ด้วยความรู้สึกที่เบื่อหน่าย ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของยอดวัน เธอรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอนั้นติดอยู่ในวังวนเดิมๆ เช้าตื่นนอน กินข้าว ทำงานบ้าน แล้วก็ดูแลทศ จากนั้นก็เข้านอนปกติ วนเวียนอยู่อย่างนี้ทุกๆวัน ทศเองก็ดูเหมือนจะพอใจกับชีวิตแบบนี้ เขาไม่ค่อยชอบออกไปไหน ชอบใช้เวลาอยู่บ้าน อ่านหนังสือ และดูทีวีช่องโปรด ยอดวันพยายามหาทำอะไร เพื่อเติมเต็มความรู้สึกที่ว่างเปล่า เธอเริ่มต้นด้วยการปลูกต้นไม้ จัดสวน ปลูกดอกไม้สีสันสดใส จนบานสะพรั่งเต็มสวนหลังบ้าน แต่ความรู้สึกจากสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ได้ไม่นาน เธอยังคงรู้สึกโหยหาอะไรบางอย่างอยู่ดี วันหนึ่ง ยอดวันตัดสินใจเข้าคอร์สเรียนเต้นรำ เธอเคยชอบเต้นรำมาก่อน แต่หลังจากแต่งงานก็ไม่ได้เต้นมันอีกเลย การกลับไปเต้นรำอีกครั้ง ทำให้ยอดวันรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น เธอสนุกกับการเคลื่อนไหวร่างกายไปตามจังหวะเพลง นานแล้วที่ร่างกายไม่ได้มีเหงื่อโซมตัวขนาดนี้ เพื่อนใหม่ในคอร์สเต้นรำก็ทำให้เธอยิ้มและหัวเราะได้มากขึ้น หลังจากคลาสเรียนเต้นรำจบลง ยอดวันก็รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เธออยากหาที่นั่งพัก ดื่มกาแฟหอมๆสักแก้วก่อนกลับบ้าน เธอเดินเข้าไปในร้านกาแฟเล็กๆ บรรยากาศแสนอบอุ่น ลาเต้ร้อนแก้วหนึ่งค่ะ ขณะที่ยอดวันรอเครื่องดื่ม เธอก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่มุมร้าน เขามีใบหน้าหล่อเหลา คมเข้ม ดวงตาเป็นประกาย ผิวพรรณดูละเอียดและสะอาดสะอ้านตา รอยยิ้มของเขาช่างดูมีเสน่ห์ ยอดวันรู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกได้ว่าใจเธอนั้นเต้นแรงมาก ชายหนุ่มคนนั้นสังเกตเห็นยอดวันมองมาที่เขา เขาส่งยิ้มแสนอบอุ่นให้แก่เธอ และค้อมหัวลงเล็กน้อยเป็นการทักทาย ยอดวันสังเกตว่าเขานั้นน่าจะอายุราวๆยี่สิบปี ถ้าดูจากใบหน้าแล้ว แต่สัดส่วนในร่างกายของชายหนุ่ม มันช่างดูโตเกินตัวไปเสียจริง เมื่อยอดวันชำเลืองมองเขาบ่อยครั้ง จนเขาเริ่มสังเกตได้ เขาจึงลุกขึ้นเดินมาหาเธอ สวัสดีครับ ผมชื่อเทิดนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรหรอ เทิดถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เออ ฉันชื่อยอดวันจ้ะ ยอดวันตอบ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณยอดวัน ผมขอนั่งด้วยคนได้ไหม อ๋อ อ๋อ เชิญค่ะ ตามสบายเลยนะคะ ขอบคุณครับ ว่าแต่คุณน่ะ มาคนเดียวหรอ ใช่ค่ะ ฉันมาคนเดียว ยอดวันตอบพร้อมกับส่งยิ้มหวานให้แก่ชายหนุ่มโดยไม่รู้ตัว งั้นวันนี้ผมขออนุญาตนั่งคุยด้วยคนได้ไหมครับ คุณจะได้ไม่เหงา เทิดพูด ยอดวันพยักหน้า เอาสิคะ ก็ดีเหมือนกัน ยอดวันและเทิดนั่งคุยกันอยู่นาน เทิดเป็นคนช่างพูดช่างจา ช่างเอาใจใส่ เขามีเรื่องเล่าสนุกสนุกมากมาย จนยอดวันนั้นรู้สึกผ่อนคลาย และหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสาวแรกรุ่นอีกครั้ง เทิดเองก็ดูเหมือนจะสนอกสนใจยอดวัน เขามองเธอด้วยสายตาที่ชื่นชม ด้วยว่ายอดวันนั้นแม้จะย่างเข้าวัยห้าสิบแล้ว แต่เธอก็ยังดูแลตัวเองดีมาก ถ้ามองเผินๆ ใครเห็นก็ต้องคิดว่าเธอนั้นเพิ่งจะอายุสามสิบปลายๆ ผิวที่ขาวนวลเนียน เอวที่คอดกิ่ว จนผู้ชายบางคนยังต้องมองเหลียวหลัง ทำให้ทศพยายามพูดจาหวานหูกับเธอ จนเธอนั้นรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษสำหรับเขา ช่วงเวลาผ่านไป ยอดวันรู้ตัวอีกทีก็ฟ้ามืดลงแล้ว เธอต้องรีบกลับบ้าน ตายละ ยอดวันตกใจ พลางยกข้อมือที่สวมนาฬิกาฝังเพชรสุดหรูขึ้นมาดูเวลา คุยกันจนลืมเวลาเลยนะคะ ฉันต้องกลับแล้วล่ะ ยอดวันบอกเทิด ครับ ให้ผมไปส่งนะ ยอดวันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็คิดตัดสินใจก่อนที่จะพยักหน้ารับ เทิดขับรถไปส่งยอดวันที่บ้าน ก่อนจะแยกย้ายกัน เทิดได้ขอเบอร์โทรศัพท์ของยอดวัน เธอลังเลอีกครั้ง แต่สุดท้าย เธอก็ให้เบอร์เขาไปอย่างง่ายดาย ยอดวันรู้สึกผิด เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำมานั้นมันไม่ถูก แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกลึกๆของตัวเองได้ เธอรู้สึกตื่นเต้นมีความสุข แบบที่ไม่เคยรู้สึกมานานแล้ว มันเหมือนดอกไม้ที่แห้งเหี่ยว กำลังเบ่งบานที่กลางใจเธอ เธอตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้เป็นความลับ เธอจะไม่บอกทศ เธอจะไม่ทำร้ายเขาโดยเด็ดขาด เธอคิดว่าครั้งนี้เธอแค่เล่นสนุกสนุกเพียงเท่านั้น แต่ยอดวันกลับไม่รู้เลยว่า ความลับนี้จะนำพาเธอไปสู่จุดจบที่ไม่ค่อยดีนัก หลังจากวันนั้น ยอดวันและเทิดก็เริ่มติดต่อกันเรื่อยมา แรกๆก็แค่ส่งข้อความ มีแอบคุยโทรศัพท์กันบ้าง แต่ไม่นานนัก พวกเขาก็เริ่มนัดเจอกัน ยอดวันโกหกทศว่าเธอต้องไปทำธุระ ไปพบเพื่อน ทศไม่เคยสงสัยในตัวภรรยาเลย เขาเชื่อใจเธอด้วยซ้ำ ยอดวันและเทิดมักจะนัดเจอกันที่ร้านกาแฟ บางครั้งก็ไปดูหนัง ไปทานอาหาร พวกเขาสนุกสนานและมีความสุข เธอรู้สึกเหมือนตัวเธอเองนั้นได้กลับไปเป็นสาวแรกรุ่นอีกครั้ง ผมมีอะไรจะให้นะครับ ชายหนุ่มส่งดอกกุหลาบช่อโตให้หญิงตรงหน้า อุ๊ย สวยจังค่ะ อือหือ หอมด้วย ขอบคุณนะคะ ใครบอกว่าผมมีแค่ดอกไม้กันล่ะ อันนี้ให้วันเหรอคะ ยอดวันทำเสียงตื่นเต้น เมื่อทศปลดตะขอสร้อยใส่ที่คอให้แก่เธอ เมอรี่คริสต์มาสนะครับ มันสวยและเหมาะกับคุณมากๆเลย ผมกะแล้วว่ามันต้องเข้ากับคุณ ขอบคุณนะคะ ยอดวันยิ้มร่าอย่างดีใจ หลังจากที่แต่งงานกัน ทศสามีของเธอนั้นไม่เคยเซอร์ไพรส์เธอเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่คงจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เธอรู้สึกแห้งเหี่ยวยิ่งกว่าแตงเถาตาย ยอดวันรู้ว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันผิด แต่เธอก็ไม่สามารถหยุดหัวใจตัวเองได้ เธอถลำล้ำลึกมากขึ้นทุกวันทุกวัน เธอติดใจในความรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีความสุขที่เทิดมอบให้แก่เธอ แต่ทศก็เริ่มสังเกตเห็นว่ายอดวันแต่งตัวสวยออกจากบ้านบ่อยขึ้น ไปไหนหรือวันนี้ แต่งตัวสวยเชียวนะ อ๋อ ไปธุระกับพี่จินดานะคะ เห็นว่ากำลังจะซื้อที่ วันจะไปช่วยดูหลักโฉนดนะคะ อืม กลับดึกไหม พี่จะได้ไม่ต้องล็อกประตูรั้ว ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ อาจจะอยู่คุยธุระกันต่ออีก วันไปก่อนนะคะ ยอดวันพูดและเดินไปประทับรอยจูบที่แก้มของสามี ทศไม่เคยสงสัยในตัวของภรรยาเขาเลย ถึงแม้ยอดวันจะยังรู้สึกผิด แต่เธอก็แอบนัดพบกับเทิดต่อไป เธอคิดว่าเธอนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เธอคิดว่าทศจะไม่มีวันได้รู้ความลับนี้ แต่ยอดวันนั้นคิดผิด ความสัมพันธ์ของเธอกับเทิดเริ่มถลำล้ำลึก เธอเริ่มหลงรักเขาอย่างจริงจัง ความสัมพันธ์ของยอดวันและเทิดลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ยอดวันหลงเทิดจนโงหัวไม่ขึ้น เธอซื้อนาฬิการาคาแพงให้แก่เทิด เทิดเองก็รับนาฬิกาและของขวัญแบรนด์เนมอีกมากมายหลังจากนั้นอย่างเต็มใจ แต่แท้จริงแล้ว เทิดไม่ได้รักยอดวันเลยสักนิด เขาเพียงแต่หลอกลวงเธอ เพื่อหวังสูบเงินทองจากเธอเพียงเท่านั้น นอกจากยอดวันแล้ว เทิดก็ยังแอบคบกับหญิงสูงวัยที่ดูภูมิฐานอีกหลายคน เขาใช้คารมคมคายและรูปลักษณ์หล่อเหลา หลอกล่อให้หญิงเหล่านั้นหลงรัก และนำเงินทองมากมายมามอบให้ เมื่อความลับไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป ความจริงก็ปรากฏขึ้น หญิงคนหนึ่งของเทิดมาพบกับยอดวันที่บ้าน เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่ยอดวันฟัง สมัยที่เธอนั้นร่ำรวย เธอเปย์เทิดเยอะมาก ทั้งซื้อคอนโดซื้อรถหรู เทิดได้กินหรูอยู่สบาย ได้มีเงินเดือนใช้ แต่เทิดก็ไม่เคยรู้จักพอ เขายังสูบเลือดสูบเนื้อ เอาเงินไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่เว้นแต่ละคืน จนเงินของหญิงคนนี้หมดลง และเทิดก็สลัดเธอทิ้งอย่างไม่ใยดี หลังจากนั้นเทิดก็เปิดตัวหญิงคนใหม่เรื่อยๆอีกหลายคน จนมาถึงยอดวัน และบังเอิญที่เธอได้เห็น และแอบตามสืบ จนรู้ที่อยู่ของเธอ จึงตามมา ยอดวันเมื่อรู้เช่นนั้น ถึงกับเข่าทรุดลง เธอไม่เคยคิดเลยว่า เทิดจะหลอกลวงเธอได้ แต่เธอก็ยังยินดีให้เทิดหลอกต่อไป เพราะคิดว่าเธอนั้นจะเป็นคนที่เทิดอยากอยู่ด้วยคนสุดท้ายในชีวิต ยอดวันคิดไม่ตก วันหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจไปบอกทศสามีของเธอ เธอสารภาพว่าเธอนั้นมีคนอื่น ทศเสียใจมาก เขาไม่เคยคิดว่ายอดวันจะทำเช่นนี้ได้ ยอดวันพูดขอโทษทศ เธออธิบายว่าเธอแค่ต้องการความตื่นเต้น ความสุขเท่านั้น ที่เธอไม่เคยได้รับจากทศเลย ทศโกรธและเสียใจ แต่เขาก็ยังรักยอดวันอยู่ เขาพยายามให้อภัยเธอ แต่ยอดวันไม่ต้องการ เธอต้องการที่จะอยู่กับเทิดต่อไป สุดท้ายแล้วยอดวันและทศก็หย่าขาดกัน ยอดวันย้ายไปอยู่กับเธอที่คอนโด แต่ความสุขของยอดวันนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เทิดเริ่มเบื่อเธอ เขามีผู้หญิงคนใหม่ และพามาอยู่ด้วยที่คอนโดเลย ทั้งๆที่ยอดวันนั้นก็ยังอยู่หัวโดทนโท เธอเสียใจมาก เธอรู้ว่าเธอทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ยอดวันพยายามกลับไปหาทศ แต่ทศก็ไม่ยอมรับเธอแล้ว เขาไม่สามารถให้อภัยเธอได้อีกต่อไปแล้ว ก่อนคุณจะไป ผมให้โอกาสคุณเลือกแล้วนะ แต่คุณไม่เลือกผม คุณเลือกที่จะอยู่กับเด็กนั่น ทั้งๆที่ผมให้ความสุขสบายคุณมาทั้งชีวิต แล้วตอนนี้คุณจะระหกระเหินมาหาผมเนี่ยนะ ผมรับไม่ได้หรอกนะวัน ยอดวันรู้สึกเสียใจผิดหวัง เธอรู้ว่าเธอนั้นทำลายชีวิตดีๆของตัวเองให้พังทลายลง ยอดวันได้รับบทเรียนราคาแพง จากการนอกใจสามี เธอสูญเสียความไว้วางใจจากทศ และสูญเสียเงินทองไปมากมาย ที่สำคัญ เธอสูญเสียชื่อเสียง ไปทางไหนก็ถูกคนตราหน้า ว่าเป็นนางกากีหลายผัว ทำให้เธอนั้นอับอายเป็นอย่างมาก ยอดวันใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการไถ่โทษให้แก่ทศ เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทศให้อภัยเธอ แต่บาดแผลที่เธอสร้างขึ้นนั้น กลับลึกเกินจะเยียวยาเสียแล้ว สุดท้าย ยอดวันต้องอยู่กับความรู้สึกผิด และความเสียใจไปตลอดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การนอกใจเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผลของการนอกใจนั้นร้ายแรงยิ่งนัก และอาจส่งผลให้เราต้องสูญเสีย สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปตลอดกาล